เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอด สุดยอดนะครับ ไม่เน้นเรื่องของไอ้นั่น เน้นเรื่องของสามัคคีล้วนๆ
ไม่เน้นแพ้ชนะ
ใช่ครับ
แต่กรรมการตายไปตัวหนึ่ง
ลูกโทษมีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ น้องโอมครับ
You never walk alone.
การตอนนี้เป็นไงน้อง
ยังใช้ประมาณ 20% ครับ
โอ้ยยังเหลืออีก 80
ครับ พลัง
เอาละครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนะครับ
ครับผม
โอ้ เอาจริงเอาจังกันนะดู
ลายพรางครับ ขออีกหนึ่งคนครับ ลายพราง โอเค ครับผม เสมอไม่ได้นะครับ เสมอกัน ผลการเสมอสีขาวจะเป็นแชมป์
โอ้ เอาจริงเอาจังกันนะดู